ความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำชาดกมาเผยแผ่ให้ญาติโยมได้ รับรู้รับฟัง ในกรุงพาราณสี มีอมาตย์คนหนึ่งที่ทำหน้าที่ ตีราคาของหลวง ได้ฉลาดมาก คือตีราคาของหลวง ให้ถูกต้อง เสมอมา แต่ว่าพระเจ้ากรุงพาราณสีมี ความโลภ พระองค์ทรงเห็นว่า อมาตย์ซื้อของหลวงด้วยราคาแพงเกินไป ครั้นอยู่ต่อมาวันหนึ่ง พระเจ้าพาราณสีก็ได้เห็นคนบ้านนอกคนหนึ่ง เดินผ่านพระราชวัง แล้วก็เห็นเขาซื้อของ ราคาถูกๆได้ พระเจ้าพาราณสีจึงรับสั่งให้หาคนบ้านนอกคนนั้นให้มาเข้าเฝ้า แล้วพระองค์ก็บอก พระราชประสงค์ของพระองค์ ให้ทราบ แล้วก็ถอดเจ้าหน้าที่ คนเก่าออกไป ตั้งคนบ้านนอกให้เป็น เจ้าหน้าที่คนใหม่ ตีราคาแทน อยู่ต่อมามีพวกพ่อค้าม้านำม้า500ตัว มาขายในกรุงพาราณสี พระเจ้ากรุงพาราณสีก็ตรัสสั่งให้เจ้าหน้าที่คนใหม่ไปติดต่อ เจ้าหน้าที่คนใหม่ ก็พา พ่อค้าม้า เข้าในวังหลวง แล้วก็ตีราคาม้า500ตัวเท่ากับ ข้าวสารขนาดหนึ่ง แล้วก็ต้อนม้า500ตัวเข้าไปใน โรงเลี้ยงม้าหลวง ฝ่ายพวกพ่อค้าก็ไม่รู้จะทำอย่างไร ก็จึงพากันไปปรึกษาหารือกับ คนตีราคาคนเก่า เจ้าหน้าที่คนเก่าก็บอกอุบายว่า ท่านจงไปติดสินบน คนตีราคา เพื่อให้ตีราคา เมืองพาราณสี ให้เหมือนกับตีราคา ม้า500ตัว แล้วก็พร้อมกันเข้าเฝ้าพระเจ้าพาราณสี พ่อค้าม้า เป็นหัวหน้าก็ถาม เจ้าหน้าที่คนใหม่ขึ้นว่า ข้าแต่นาย ม้า500ตัวมีราคาเท่าใด เขาก็ตอบว่า มีราคาเท่าข้าวสารทนานหนึ่ง พ่อค้าม้าก็ถามต่อไปว่า แล้วข้าวสารทนานหนึ่ง มีราคาสักเท่าใด เขาก็ตอบว่า มีราคาเท่ากับ กรุงพาราณสี พระเจ้าเมืองพาราณสีได้ฟังอย่างนั้นก็ไม่รู้จะทำอย่างไร เพราะคนอยู่ในที่ประชุมมีจำนวนมาก ต่างก็โห่ร้อง พระองค์ก็มีความละอายพระทัย อที่สุดแล้วพระองค์ก็ถอดเจ้าหน้าที่คนใหม่ แล้วก็มอบให้เจ้าหน้าที่คนเก่าทำหน้าที่ต่อไป ชาดกเรื่องนี้ ในชาติสุดท้าย เจ้าหน้าที่คนใหม่ได้มาเป็นพระอุทายีผู้โง่เขลา ส่วนเจ้าหน้าที่คนเก่า ชาติสุดท้ายมาเป็นพระพุทธเจ้า ชาดกเรื่องตัณฑุลนาฬิชาดก ก็ว่าในเรื่องของความโง่และความฉลาด ในการทำหน้าที่การงาน อาตมาภาพนำมาเจริญพรให้ญาติโยมได้รับรู้รับฟัง เจริญพร